ครับสวัสดีครับพบกับช่องสุรินทร์รั้วซิ่งอีกเช่นเคยครับวันนี้มา เจอรถรอๆนะครับอ่า รถวิ่งเหล็กสหวิทยาบางสะพานนะครับอันนี้มันเป็นรถร่วม อ่าก็เป็น ซีรีส์เจ็ดร้อยนะครับซีรีส์เจ็ดร้อย เครื่องสามร้อยหกสิบแรงม้า ครับ อ่า ก็เป็น บริษัทนาราทรานสปอร์ตนะครับ แต่งเต็มสูบเลยคันนี้ นะ กระทะแม็กด้วย แม็กชุบสเตนเลส อ่า ยาง สิบเอ็ด อาร์ สองสองจุดห้า นะครับ อือหือ เครื่อง พอดีกุญแจไม่อยู่นะครับจะให้ดูเครื่องก็ ห่างสามคานครับตัวนี้เขาเรียกห่างสามคานนะครับอ่า ก็ทุกเหล็กประมาณ ห้าสิบหกสิบตันนะครับ อันนี้เป็นรถ วิ่งเหล็กสหยาบางสะพานของจังหวัดประจวบภาคใต้นะครับ ใครสนใจหรือยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ มีเยอะมีเยอะคันนี้ ก็มีแต่วัยรุ่นนะครับขับ สมัยนี้คนแก่ไม่มีขับแล้ว รถเขาเลี่ยมทุกคันนะครับรถที่นี่ ก็เด็กวัยรุ่นขับกลับมาจากวิ่งงานก็มา ล้างจอดล้างจอดทำรอขึ้นงานต่อไป นี่ก็สามหกศูนย์เหมือนกันครับ Isuzu จี แซด เอ็กซ์ คันนี้นะครับ อันนี้ทำรวมๆเลยเนาะดูแล้วกันหลายๆคัน อันนี้ก็เมกาสามหกศูนย์เหมือนกัน อันนี้มันรถห้างบ้านเรานะครับอันนี้อันนี้รถห้างบ้านเรา อันนี้รถประกอบ ประกอบมานะครับ อันนี้ก็เป็นรถห้าง บ้านเราเช่นกัน ก็แต่งเต็มที่เหมือนกันครับคันนี้ก็กระทะแม็ก ยาง สิบเอ็ด อาร์ เช่นกันนะครับคันนี้ อืมสวย ส่วนคันนี้ก็เป็นซีรีส์เจ็ดร้อยเช่นกัน กำลัง ต่อเติมและบูรณะ
ปวดไม่ออก
ตอนนี้ยกหัวไม้เหรอ ยกหัวไม้ใช่ไหม
รถไหม ซีรีส์เจ็ดรุ่นใหม่อะ
นี่แหละช่างครับนี่คือช่าง ดูหน้าตาช่างซะก่อน
นี่ถ่ายไปทำไมวะ
อันนี้คนขับใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ อันนี้เอาไปไหนครับพี่นี่
นี่ถ่ายทำไมวะ
นี่เครื่องเท่าไหร่นะ
สามร้อยหก โอ้
อืม
นี่ไปเปิดตลาด
นี่ทำไมนะเปลี่ยนเครื่องไหม
อืมใช่มันเครื่อง
เออถ่ายน้ำมัน
ฮะ
มันเครื่อง
ถ่ายน้ำมัน เปลี่ยนกล้องตัวล่าง
เครื่องมันใหญ่น่าดูเหมือนเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เราใช้เครื่องนี้แหละ สามร้อยหกนะ สามร้อยหกตัวไหม
เหรอ
นี่มันซีรีส์เจ็ดนี่ซีรีส์ห้า
ไหน
เนี่ย
ก็ซีรีส์เจ็ดไงก็หัวมันก็ซีรีส์เจ็ดอยู่แล้ว
อ่า
เครื่องไม่ใช่ครับ เครื่องมาแล้ว
นู่นน่ะซีรีส์ห้านู่นน่ะเป็นข้าวนู่นน่ะ บนแดงนะ
อืม
เนี่ยซีรีส์เจ็ด หมดยัง
ให้โอมันออก YouTube ดังๆนะ ขอได้ตามไปซ่อมรถ <laughs> แม็กเรเดียนนะครับเรเดียน อันนี้ก็หัวเปอร์เฟีย ทำรวมๆเลยครับนานๆมาที ทำให้หมดทุกคันเลย หัวเปอร์เฟีย ตอนกันนี้ก็สามร้อยหกเหมือนกันใช่ไหม อะ อ๋อคันนี้สามร้อยยี่ ก็เป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งนะครับ ที่ทางบ้าน ทางภาคใต้เขา นิยมวิ่งกันอยู่ตอนนี้ ก็เป็นอาชีพที่พออยู่ได้ นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้เดี๋ยวเจอ รถหล่อๆแล้วผมจะถ่ายให้ดูใหม่อีกทีนะครับครับสวัสดีครับ